สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ แต่ว่าค่ำมาครับพี่น้อง ตกอีกแล้วครับ นี่ หลังจากที่เคลียร์พื้นที่ด้านหลังนะครับ ตัดหญ้าออก ว่าสิเก็บใบกล้วยแห้งไปเผา ฝนตกใส่อีกแล้วครับ บรรยากาศครับ ฝนตกดีดีพี่น้อง ช่วงนี้พายุเข้านะครับ เพิ่นก็บอกว่าสิตก 24 ชั่วโมงพุ้นนะ ตกแน่นอน 100% พุ้นนะ นี่ก็เริ่มตกแล้วครับ สิตกฮอดมื้ออื่นบ่เนาะ มื้ออื่นมีการเลือกตั้งนะครับ ผู้นำหมู่บ้านนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละพี่น้อง มื้ออื่นทางบ้านหนองคูเฮานะครับ ได้มีการเลือกตั้งนะครับ เนื่องจากผู้ใหญ่เก่านะครับ ผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเกษียณอายุนะครับ ครบ 60 ปีนะครับ ผู้ใหญ่ที่เพิ่นมานี่ดูๆ นั่นล่ะ ที่เขาเอิ้นเพิ่นผู้ใหญ่อุ๋งอิ๋งนะ เพิ่นได้เกษียณอายุแล้วนะครับ บัดนี้ก็ถึงเวลานะครับ ที่จะเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะครับ เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ กำหนดการก็คือมื้ออื่นนะครับ พี่น้อง รอดูครับว่าผู้ใหญ่บ้านคนใหม่จะเป็นผู้ใดนะครับ ก็คือเป็นการช่วงชิงตำแหน่งกันนะครับ ระหว่างผู้ช่วยเก่านะครับ ก็คือว่าผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่กี้กับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่อุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็มีผู้ซอยสองคน สองหรือสามคนแต่กี้นะครับ และบัดนี้พอเพิ่นหมดวาระแล้วผู้ซอยก็ได้มาชิงกันเองนะครับ เบิ่งครับพี่น้องหญ้ายาวเร็วเร็วไหม ตัดมื้อนั้นเอง สิเอาหญ้าออกก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าเอาไว้เพิ่นคุมดิน ถ้าเอาออกเลยก็ดินสะ ฝนตกดินสะหนีหมด อยากได้ให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ หญ้าแบบนั้นน่ะน่าจะเป็นหญ้าบ่าวโทนเอามาปลูกนั่นน่ะ นั่น ตอนเอามาปลูกช่วงนั้นนะครับนี่ แล้วมันก็แผ่ออกนะครับ ตกบ่แฮงครับ ตกพอประมาณนะครับ แต่ว่าทางพุ่นแฮงอยู่ บะลิงไอ แนมไปบะลิงไอแฮงอยู่ครับ ผู้ใดสนใจเสื้อนะครับพี่น้อง เสื้อแบบ 7 วัน 7 สีนะครับ ตอนนี้ทักมาสอบถามได้เลยครับ มีไซส์ XL นะครับ ไซส์ XL ตอนนี้เหลืออยู่ก็คือสีเขียวนะครับ สีเหลือง สีโอรส และก็สีชมพูนะครับ แบบ 7 วัน 7 สีนะครับ เหลืออยู่สีละประมาณ 20 ตัวนะครับ ส่วนเสื้อฮูดแขนยาวนะครับ ที่สั่งจองเข้ามานะครับ รอประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ จะได้รับเสื้อเนาะ ส่วนเสื้อที่ได้ปล่อยแบบในเพจนะครับ รัตนาพรแบรนด์สีม่วงกับสีชมพูนะครับ เสื้อรุ่นใหม่นะครับ จะมีวางจำหน่ายในงานเปิดฤดูกาลนะครับ วันที่ 21 กันยา ส่วนการสั่งจองหรือว่าจำหน่ายออนไลน์ก็รอติดตามนะครับ ว่าเฮาจะเปิดจำหน่ายหรือบ่ หรือว่าจังใดนะครับ รอติดตามอีกรอบหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่เริ่มหนักขึ้นเรื่อยครับ เริ่มแฮงขึ้นเรื่อยนะครับ เม็ดฝนเริ่มหนาขึ้นนะครับ ฟังจากเสียงตกใส่หลังคานะครับ หญ้าที่มันอยู่ใต้น้ำที่เฮาตัดบ่ได้นี่เฮ็ดจั่งใดเนาะ หรือว่าต้องเอาคาดเกี่ยวขึ้น คาดเกาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยตัดเลย บ่อยากให้มันมีแบบนี้นะครับ อยากให้มันแบบโล่งๆ ถ้ามันโล่งมันน่าจะงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแถวๆ นั้นสิได้ขี่เรือละตัดเอา ขี่เรือตัด คอนโทรลเรือยังบ่ได้อยู่ ขี่เรือตัดเพิ่นว่า แต่ถ้าเอาน้ำใส่ไว้เนี่ย แบบนี้มันสิเป็นจั่งใด <laughs> มันก็ขวมคือเก่านั่นล่ะ คันมันสิขวม อ่ะ เริ่มซาลงแล้วครับทางนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ